วัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาเข้ามาอำเภอชุมแพเลยเนาะ
แม่นเห็นเขายิงกล้องอยู่ ศาลาอยู่เมื่อกี้ งานที่ด้านนั่นล่ะ
มาอำเภอชุมแพ ตอนนี้ น่าจะเจอด่านค่ะพี่น้อง มาพร้อมกับรถอาจารย์นักดนตรี ดูกันพี่น้องว่า เราจะเจอเอิ้นตรวจเอิ้นหยังบ่
อ้าวมอไซค์ใส่หมวกกันน็อกแล้วเว้ยใส่มือนะ
มอเตอร์ไซค์ก็ใส่หมวกกันน็อกไว้ เป็นตะเข็มอยู่ได้ง่าย
ถนนเส้นนี้ด้านก็หลาย บ้านฝางอีกนะ บ้านฝางตั้งบ่มื้อนี้
ใหญ่ไม่ผู้ชายก็ตื่นเต้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันบ่อันนี้ดอกคันย่านไปจักเป็นหยังเห็นตำรวจแล้วย้าน โอ้จะเป็นเล่าค่ะ เอาค่อยเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนพี่น้อง
ด่านตำรวจหรือด่านขนส่ง ด่าน
ย่านตำรวจเลย แอบสายไปละคันหนึ่งพี่น้อง
แล้วฮู้อยู่แล้วว่าออกจากสามแยกมาจาก ผานกเขาจะมีด่านประจำแล้วแล่นซ้ายไว้ ความเร็วใหญ่เกิน80แค่นั้นล่ะ นอกจากก็สิเอาข้อหาอื่น
อ้าวรถอาจารย์นักดนตรีผ่านล่ะพี่น้อง เบิ่งเฮาสิเป็นจั่งใด
รถหมอลำเด้อรถหมอลำเด้ออุ๋งอิ๋งเด้ออุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
ยิงยิงค่ะพี่น้อง
ส่วนมากสิเจอโบกแต่รถส่วนตัวเนาะ
แม่
รถขาวเนี่ยไม่ใช่ รถขาวรถขาว หน้าบ้านอยู่
อ่ะผ่านมาพี่น้อง ผ่านผ่าน
เดินทางต่อ200 กว่ากิโล
เดินทางกันต่อไปชีวิตมีรสชาติ เจอเขา เจอหม้อเจอตำรวจเจอด่าน <laughs> เป็นของคู่กันค่ะพี่น้อง อ่ะ เหลืออีกประมาณ100กว่ากิโลเฮาก็ถึงโดมแล้วพี่น้อง น่าจะประมาณเที่ยง น่าจะถึงเที่ยง ตอนนี้ฮอดชุมแพแล้วพี่น้อง ชุมแพแล้ว
ชุมแพพลเมืองหนาแน่น จากชุมแพไปขอนแก่น80โล จากขอนแก่นไปบ้านแพง 30โล
จากขอนแก่นไปบ้านแพง ก็สิประมาณ100เนาะ ประมาณ 100เหลืออีกประมาณระยะทาง110โลค่ะพี่น้อง
110โล
อ่ะเดินทางกันต่อไปค่ะ
ฮอด
พี่น้องตอนนี้เข้ามาอำเภอฝางแล้วฮอดอำเภอฝางเจอด่านอีกแล้วพี่น้องเอ้ยใหญ่ไหม เจอจะหยาดพยโกรธ ด่านมันฝางอีกแล้วค่ะพี่น้อง
มายามใดเจอยามนั้น
ย่ำได้เจอย่ำนั้น บ่เที่ยงบ่บ่ายจักเทื่อเพิ่นก็ได้
กดขาวกลมๆนำเด้อ
ฮะ
กดขาวกลมๆเวลาเจอกันภาพนิ่ง
กดเขา มันมีแต่ผัก
โอ้ยขาวกลมสุดนั่น
โอ้โอ้เข้าใจแล้ว ได้ค่ะตำรวจ
ยกโป้ให้เราบนต้องบวช
แตกบ่ได้
จะเห็นหรือไม่เห็นแล้วมือกล้องตาแปะ เฮ็ดคลิปมันนี่จนจักเท่าใดแล้ว อำเภอบ้านฝางหมอลำ
อำเภอบ้านฝางแหละพี่น้องตอนนี้ อีกบ่กี่กิโลก็จะถึง บ้านแพงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ ไล่ด่าเมื่อกับอาจารย์นักดนตรี ไล่ด่ากันมากับอาจารย์นักดนตรีพี่น้อง น่าจะถึงประมาณ เที่ยงเนี่ยละพี่น้อง จะได้พักผ่อนอ่ะไฟเขียว
ปีนี้บ่จ้างบ่บัดฝาง
เดินทาง เคยมาเด่นน้ำมันฟ้าไปไง ตำรวจเพิ่นก็ อันนี้เด้มาย่ำได้เจอย่ำนั่นพี่น้อง รักษามาตรฐานของอำเภอบ้านฝางไว้ได้ ว่ามาต้องเจอด่าน
ด่านถาวร
ด่านถาวรพี่น้อง
ด่านบ้านฝางด่านพยัคฆ์ด่านถาวร บ่ต้องไปถามหา
มาเจอได้ต้องเจอ
บ่ต้องไปถามหา
ด่านชุมแพแล้วก็เจอถาวรนี่บ่ชุมแพ เขาผ่านมาว่าหั่น
ชุมแพนานๆที่
เอา
แต่ว่าก็บ่อยเหมือนกัน
ไล่ด่ากันไปก็อาจารย์นักดนตรีเนี่ยพี่น้อง แต่มันไปแทรกกันไปแทรกกันมาอยู่นี่ล่ะ พี่ผู้ใหญ่รัฐนี่คือสิฮอดก่อนหมู่แล้วล่ะพี่น้องนี่
พยายามนอน หากอยหางซักผ้าแล้วไปแข่งไปซักผ้าแข่ง แดนเซอร์แล้ว
ไปแย่งเขาซักผ้าว่าซั่น สิลงไปจองคิวว่าซั่น
ล็อกประตูไว้บ่ให้แดนเซอร์ลง
ไปจองคิวเครื่องซักผ้าค่ะพี่น้อง นี่เว้าเล่นกันพี่น้อง พรุ่งนี้ก็เดินทางไกลอีกพี่น้องเอ้ยจาก สารคามไปอุบล อำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานี
ไปอุบลไข่ไปอำเภอเดชออกจากอุบลไปอีก
อำเภอเดชต่อจากอุบลไปอีก40กว่ากิโลท่าโพธิ์ศรี
50 โลแล้ว50โลแล้วบัดโพสี
ท่าโพธิ์ศรีพี่น้อง
เดช เดช45โล โพสีอีกเกือบ10โล แล้วมันแพงไปก็เกือบ400โล
ถ้ามันแพงไป400กว่ากิโล ออกจาก อุบลไปอีกพี่น้อง แล้วแต่มือมันพี่น้องมือแล่น ไกลแล่น ไก่คือว่าล่ะว่ากันไป
เติมน้ำมันบ่อาจารย์นักดนตรีปั๊มพีทีก็เติมน้ำมัน
จังว่า พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้าถึงบ้านแพงจะรายงานอีกเทื่อนึงค่ะสวัสดีค่ะ